Quick Access Toolbar คือแถบเครื่องมือที่ปรากฏอยู่บน Title Bar ซึ่งแถบเครื่องมือตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถใช้งานเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆ ได้อย่างคล่องขึ้นค่ะ ทีนี้ในการเรียกใช้งานเครื่องมือบน Quick Access Toolbar เราสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการเครื่องมือตัวใดบ้าง ซึ่งจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเราไปดูกันค่ะ การเรียกเครื่องมือที่ Quick Access Toolbar เราจะคลิกที่ปุ่ม Customize Quick Access Toolbar หลังจากนั้นเลือกเครื่องมือที่เราต้องการ ซึ่งจะเห็นว่าเครื่องมือบางตัวจะมีเครื่องหมายถูก บางตัวไม่มี ตัวใดที่มีเครื่องหมายถูกอยู่แล้ว นั่นคือถูกเรียกใช้งานอยู่บน Quick Access Toolbar อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวใดที่ยังไม่มี ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียกเพิ่มก็สามารถคลิกเลือกได้เลย ส่วนเครื่องมือตัวไหนที่ไม่มีในรายการตรงนี้สามารถคลิกได้ที่ More Command ค่ะ หลังจากนั้นเลือกกลุ่มของเครื่องมือที่เราต้องการ ถ้าเราไม่ทราบอาจจะเลือกเป็นกลุ่ม All Command ก็ได้นะคะ ในที่นี้อาจารย์จะเลือกเป็นกลุ่มของ Popular Command อาจารย์อยากได้เครื่องมือที่ชื่อว่า Bullet ไปเพิ่มบน Quick Access Toolbar อาจารย์คลิกไปที่เครื่องมือ Bullet คลิกปุ่ม Add จะเห็นว่าเครื่องมือ Bullet จะไปปรากฏในหน้าต่างทางด้านขวา หลังจากนั้นเราคลิกที่ปุ่มโอเค เห็นไหมคะ บริเวณ Quick Access Toolbar ก็จะมีเครื่องมือ Bullet ปรากฏขึ้นมาค่ะ ยังมีอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการกำหนดให้เครื่องมือที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆ ไปปรากฏบน Quick Access Toolbar ค่ะ วิธีการนั้นก็คือการคลิกขวาที่ตัวเครื่องมือค่ะ เช่น อาจารย์อยากได้เครื่องมือในการเปลี่ยนสีตัวอักษร อาจารย์คลิกค่ะ แล้วเลือกคำสั่ง Add to Quick Access Toolbar แต่วิธีการนี้ใช้ได้กับ Microsoft Word หรือ Microsoft Office บางเวอร์ชันเท่านั้นนะคะ เวอร์ชันใหม่ๆ สามารถใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ Quick Access Toolbar ใช้งานไม่ยากเลยค่ะ ลองไปฝึกดูนะคะ